หลายๆคนยังแคร์และความรู้สึกเนาะคำถามคำนี้ไม่น่าจะเจอโลกปัจจุบันในชีวิตเมียฝรั่ง ไม่ว่าคุณจะมาจากออนไลน์หรือมาจากผู้หญิงบาร์ มันอยู่ที่ผู้ชายรักแซบชอบจริงใจอยากได้เป็นคู่เขาถึงขอมาแต่งงานและเอามาเป็นเมียในต่างแดนนะคะไม่ใช่ทำนองว่าฉันมาจากออนไลน์นะแต่เธอมาจากตรงนั้นน่ะพี่พ่อแม่พี่น้องเขาเป็นยังไงหรอ คำถามนี้เหมาะไหมสมไหมนะชีวิตเอาตรงๆถ้าคุณก้าวเดินสายฝอไม่ว่าคุณมาทางออนไลน์หรือคุณมาทางทำงานบาร์นะคะในสายตาถ้าเป็นฝ่ายฝรั่ง เขาก็มองมาทางเดียวกันหมดนั่นแหละเนาะหญิงไทยมาเกาะฝรั่งกินนะขั้นต้นพื้นฐานหัวดำอย่างพวกเราแต่พอเรามาอยู่ตรงนี้ เราสร้างความมั่นใจนะทำให้เขาเห็น จริงอยู่ครั้งแรกเรามาเกาะแหละเพราะเขาต้อง support เราก่อนพอมาอยู่ตรงนี้ถ้าเรามีหน้าที่หรือว่าทำงานได้ขยับขยาย ดูแลเขาช่วยเหลือเขาและดูแลครอบครัวของเราเองคนรอบข้างและครอบครัวของเขาก็จะยอมรับตัวจริงของเรานะ ในมุมมองที่เห็นแวบดูถูกปั๊บมันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะทุกคนคิดว่านะคะสำหรับฝรั่งเนาะว่าเขาไปหาเมียมาจากที่ไหนมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าฝรั่งคงไม่ไปเที่ยวในเขาแล้วไปเจอสาวๆแต่โลกปัจจุบันไม่นะคะอยู่ที่เขาก็ยังมีอินเทอร์เน็ตเพื่อช็อตกันเนาะเพื่อแชทกันได้คุยกันไปหากันได้มันเป็นช่วงระหว่างชีวิตที่ ผ่านมาต้องบอกอย่างนั้นเลยเนาะรุ่นยายจ๋าอะ23 ปีข้างหน้าถ้าไม่เดินลุยลงไปหาเขาที่สนามรบเนาะ ภูเก็ตพัทยาที่ท่องเที่ยวแล้วสิเจอเขาตีถูกไหมและไปแล้วไปเจอคู่แท้ไปเจอสามีเนาะคนที่รักเราหวังเอาเรามาเป็นเมียเป็นแม่ของลูกอันนั้นน่ะเราก็ตัดขาดก้าวไปจากตรงนั้นแล้วจะใช้ความคิด ในมุมคำว่าดูถูกไม่เลิก นะ มาตอกย้ำให้ตัวเองเจ็บ เสียเวลาเปล่าเอาจริงๆนะสนใจทำไมยามเราลำบากมีใครหาให้เรากินนะ เรามาอยู่ตรงนี้จนได้ผัวฝรั่ง เรามีเงินใช้หนี้ใช้สินช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือพี่ช่วยเหลือน้องตั้งแต่สมัยก่อนเราไม่มีคุณค่าอะไรเลยทุกสู้นะดักดาน ทำงานแค่กินเช้าค่ำดูแลพ่อแม่ยังไม่ได้เลยแต่ในเมื่อเราก้าวพ้นจากตรงนั้นมาแล้ว <laughs> บอกเลยว่าคนไหนที่ทำให้ร้องไห้นะทำให้เราเสียน้ำตาหรือพูดให้เราเสียความรู้สึก ไม่ได้ทำให้ด้อยลงเลยนะคนคนนั้นแสดงถึง สำนึกนะนิสัย ที่เหยียบย่ำดูถูกคนไม่เลิกลา ปมด้อยของเขาหรือเปล่าความสุขที่เขาได้พูดย่ำซ้ำเติมอีแค่เดินข้ามมาในคนละที่คนละทางแต่สุดท้ายมาอยู่ตรงนี้ทุกคนก็ต้องสู้ ทุกคนก็ต้องสร้าง นะทุกคนเนาะมีคุณค่าขึ้นมาได้ก็ด้วยตัวของเขาและครอบครัวของเขาสามีของเขาควรให้กำลังใจกันดีกว่าไหมอย่าไปขุดหาต้นตอกันเลย ไม่มีใครไม่เคยทำผิดไม่มีใครนะคะไม่เคยผ่านเรื่องร้ายๆมา หรือถ้าคุณไม่เคยทำผิดกับใครหรือไม่เคยผ่านเรื่องร้ายๆมาคือคุณโชคดีที่สุดในโลกนะก็ควรเนาะยิ้ม นะคะและรักษาความโชคดีนั้นไว้อย่าเหยียบอย่าย่ำอย่าทำร้ายมองไปมองมามันสมเพชจิตลึกๆข้างใน อะไรกันแน่ คนพูดคนติ คนทำให้คนอื่นเสียใจ รู้ดี แมนบ่ เจ้าคักๆเด บ่แม่น